กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โชว์ของ Channel นะครับ และวันนี้นะครับทุกคนอยู่ในรายการ SHOW FIX อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็จากคำเรียกร้องของแฟนเพจหลายๆคนนะครับว่า อยากเห็นจังเลยว่า มีวิธีการทำขั้นตอนอะไรยังไงซึ่ง อี พี แรกเนี่ยผมอธิบายไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่เพราะว่า เป็นการถ่ายแบบกระทันหันจริงๆต้องขออภัยทุกคนด้วย อี พี นี้ก็เลยจะมา อธิบายแล้วก็จะมา สาธิตวิธีการทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ทุกคนได้ดูกันนะก็วันนี้จะมีเจ้าสองตัวนี้คือจะเป็น Iron Man จะเป็นงานจีนแล้วก็งานอะไรไม่ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า อันนี้จะเป็นของที่ได้มาจากตลาดนัดปัฐวิกรณ์ที่ผมเคยไปเดินมาซึ่งมันได้ราคาราคาแค่แบบหลักสิบเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาเจ้าตัวพวกนี้ไปทำการ repaint สีให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะมีวิธี การทำแล้วก็ขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก็ไปติดตามกันเลยครับผม อ่าครับก็นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับอ่าอุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้นะครับก็คือจะเริ่มต้นที่อ่าจะเป็นเจ้า กระดาษทรายสำหรับขัดนะครับผมอ่าหลายคนอาจจะใช้เบอร์ไหนก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกนะครับผม อ่าอุปกรณ์อื่นๆหลังจากเราทำการขัดแล้วใช่ไหมครับก็จะมีอ่าเจ้าตัว สีสเปรย์รองพื้นอันนี้ผมเลือกใช้เป็นเลแรน ครับผมอาจะโค้ดสี L หนึ่ง หนึ่งเก้านะครับอ่าโอเค แอล สิบเก้า เออแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นอ่าเจ้าตัวสีแดง แดงแก้วนะครับสีแดงเมทัลลิกอ่าอันนี้จะเป็นของนิปปอนสี เอช สิบ ครับผมแล้วก็จะเป็นแลกเกอร์ครับผมโค้ดสี สองสามศูนย์นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือจะเป็นพวกเจ้าสีอะคริลิก นะผมเลือกใช้เป็นสีอะคริลิกแล้วก็จะเป็นพู่กันแล้วก็จะเป็นปากกา marker อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ หลักๆที่ผมใช้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธี อ่าขั้นตอนการทำกันเลยครับ อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีขั้นตอนการทำกันก่อนนะครับผมก็คือขั้นแรกนะครับผมจะใช้กระดาษทรายในการขัดสีเดิมของเจ้าตัวของเล่นของ figure ของเราก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการลง อ่าเจ้าตัว แลกเกอร์ครับผมซึ่งอ่าขั้นตอนของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนของอื่นก็คือคนอื่นจะใช้อ่าการตากแดดแต่ของผมด้วยความว่าอ่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำ พวกสีรถก็คือผมจะใช้เจ้าไดร์เป่านะครับผมเพื่อให้แห้งเร็วขึ้นหลังจากนั้นก็คือจะส่งลงสีในส่วนที่เราต้องการลงนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียด detail อื่นๆที่เป็นอ่าที่เราอยากจะเพิ่มลงไปหลังจากนั้นก็คือเราจะทำให้แห้งแล้วก็ลงแลกเกอร์เพื่อเป็นการปิดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าขอกรอภาพเร็วๆแล้วกันครับผมเพื่อให้ทุกคนได้ชม ขั้นตอนการทำของผมแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุป ท้ายคลิปให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เสร็จสำหรับขั้นตอนการขัดแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องใช้ การขัดเยอะเพราะว่า ตัวสีแดงที่เขาใช้มันไม่ใช่สีที่เป็นสีพ่นนะครับ มันเป็นสีตัวของพลาสติกอยู่แล้ว ก็คือขัดให้เนื้อมันเรียบ เพื่อให้สีรองพื้นสามารถติด ง่ายขึ้น ใช่ครับ ก็คือ เราจะทำการขัดแค่เล็กๆน้อยๆให้ผิวเรียบพอ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วย การลงสีรองพื้นนะครับ แล้วก็ เป่าให้แห้ง แล้วก็จะลงสีหลักที่เราต้องการลงอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ สำหรับตัวแรกนะครับผมได้ทำการลงสีรองพื้นเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำการเป่าไดร์เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อทำการ รอให้สีแห้งอีกนิด แล้วเราจะมาเป่ามันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะทำการ ขัดเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นการฆ่าเวลาระหว่างรอสีแห้งนะครับผม เดี๋ยว หลังจาก ที่สีแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำอะไรกันนะครับผม ผมก็ได้ทิ้งเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วครับ สีก็ได้แห้งมาพอประมาณแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีกันเลย ซึ่งตอนนี้ตัวแรกที่ผมลงไปคือแห้งแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือลงสีรองพื้นไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำกันไปทีละตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่านะครับทุกคนก็ตอนนี้ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอ่าผลที่ออกมาก็ไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าอ่าตอนแรกครับตัวนี้ผมจะทำกะว่าจะทำสีเป็นแบบปกติเลย แต่ว่าพอทำออกมาแล้วปุ๊บอ่า อุปกรณ์ผมไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่แล้ว มันตกบ่อยมากๆ <laughs> ตอนทาสีตอนพ่นสีใช่ไหมครับ มันเลยเกิดปัญหาว่ามันเป็นรอยใช่ไหมครับ ก็เลยตัดสินใจว่า เออไหนๆก็เป็นรอยแล้ว ก็เลยทำเป็นเวอร์ชั่น damage เลยดีกว่า <laughs> ก็เลยเอาสีเทาอ่าป้ายให้มันดูเปื้อนๆไปเลย ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นก็ถือว่า ได้อยู่เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งสำหรับผมนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ตอนแรกก็กะว่าจะลงสีแดงเหมือนกันครับ แต่ว่าพอลงตัวเบสอ่าสีเงินไปแล้ว มันก็สวยดีครับ ก็ไม่อยากจะไปเล่นอะไรกับมันเยอะเหมือนกันก็เลยเอาอ่าสีอะคริลิกสีดำนะป้ายๆไปนิดๆหน่อยๆ ก็ออกมาสวยงามประมาณหนึ่งครับ สรุปคือทั้งสองตัวก็อ่าเป็นเป็นผลงานที่ค่อนข้างน่าพอใจนะสำหรับอ่า อี พี สอง ก็เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะทำการอ่าซ่อมเจ้าตัวอ่า Falcon ที่มันหลวม ก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี หน้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวไม่นานนี้จะมีรายการใหม่อ่าเกิดขึ้นอีกครั้งอีกรายการหนึ่งอ่ะขออภัยครับผมเกิดขึ้นอีกรายการหนึ่งใช่ไหมครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นรายการอะไรผมจะทำอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันอ่าไม่นานนี้แหละครับสักประมาณหนึ่งก็ฝากช่องโชว์ของไว้ด้วยครับฝากกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมไปติดตามทางช่องทางเพจ Facebook โชว์ของนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับขอขอบพระคุณทุกคนมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ